ตอนที่เราจะติดตั้งงานฝ้านะครับ เราก็ต้องมีพวกงานไฟส่องแสงสว่างนะครับ เราต้องต้องเดินสายพวกนี้ไว้ก่อนที่เราจะยิงฝ้านะครับ แล้วก็เปลือยสายไว้ตำแหน่งที่เราจะวางพวกโคมไฟนะครับ แล้วก็ในการเดินสายไฟเนี่ยเราก็ต้องมีท่อเดินท่อร้อยเฟสนะครับ เพราะว่าถ้าเดินเปลือยเนี่ยอันตรายนะครับ ไม่แนะนำ ต้องไล่เดินลงรถเดินเสร็จแล้วก็ลง ตำแหน่งไฟนี้เราก็สามารถกำหนดจุดได้นะครับ ก็ปรึกษากับ กันกับลูกค้านะครับ ว่าต้องการความสว่างแค่ไหน นะครับ หรือว่าต้องการมีสวิตช์ปิดเปิดแยก แบบไหนก็สามารถคุยกันได้ ทีนี้จะเป็น ขนาดแผ่นนะครับจะเป็นมีขนาดความยาวแบบนี้ นะครับ ขนาดความยาวของไซส์นี้มันจะเท่าไหร่นะห้าเมตรแปดสิบอ่า
ห้าเมตรแปดสิบห้า
ห้าเมตรแปดสิบห้านะครับ ถ้าหน้างานไซส์งานที่มันจะมีความยาวมากกว่านี้เราก็ใช้เป็นวิธีการต่อแผ่น นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดู ตัววัสดุแผ่นนะครับของ biowood นะครับ อันนี้จะมีความหนาอยู่ที่ สิบมิลนะครับ หรือว่าหนึ่งเซนนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่สามสิบหกเซน หน้าตาของเขาจะเป็นมีร่องนะครับ มีร่องอยู่ สามร่องก็เป็นเท่ากับแผ่นเล็กสี่แผ่นนะครับ คือมันสามารถเลือกใช้หน้านี้ได้ ถ้าเราต้องการที่มันเป็นดูแผ่นใหญ่ขึ้น เราก็สามารถกลับ ด้านมาใช้เป็นด้านนี้ได้ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งร่อง นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีพวก ลิ่มเป็นตัวบังใบนะครับสำหรับไว้ยิงสกรู นะครับ พอยิงสกรูเข้าไปเสร็จ เราก็จะมีแผ่นตัวนี้ เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอกอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง สีของฝ้าระแนงตัวนี้จะมีสามสีนะครับ จะมีสามสี สีเทา มีออกเหลืองๆ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ให้แมทชิ่งกับตัวบ้านนะครับ ตัวนี้เราสามารถ แล้วแต่ดีไซน์นะครับ แล้วก็แล้วแล้วแต่สีบ้านแล้วก็ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่บริษัท ICON Roof เนี่ย
ไอคอมลูปเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่บริษัท Icon Roof เนี่ย ส่วนใหญ่ที่บริษัท Icon Roof จะใช้พวกฝ้าระแนงสำเร็จรูปนะครับ ก็คือมันจะมีน้ำหนักเบา มีสีมาในตัว การเก็บงานการยิงสกรูมีการเก็บงานไม่เห็นหัวสกรูนะครับ มีมอบเก็บงานต่างๆ แล้วก็พวกโครงสร้างเนี่ยก็จะ ลดน้ำหนักได้นะครับ มันจะมี ปัญหาของ พวกประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์มันก็คือจะมีน้ำหนักน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ อย่างเรื่องเก็บสีทาสีเนี่ย การยิงสกรูมันก็จะมีปัญหาตรงที่การยิงสกรูเนี่ยพอยิงเข้าไปปุ๊บจะมีรอยรอยอัดเวลาสกรูเราอัดเข้าไปนะมันจะมีรอยนูนๆขึ้นมา ถึงเราจะโป๊เก็บมันก็จะเห็นรอยนูนตรงนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องทาสีเนี่ยถ้าเป็นสีประเภท ย้อมสีหรือประเภทโปร่งแสงเนี่ยถ้าช่างทาไม่เก่งนี่คือไม่สวยแน่นอนครับจะเห็นรอยแปรงตีแปรงนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยปัญหาได้ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ การติดตั้งก็จะใช้ช่างน้อยกว่า น้ำหนักเบาความเสียหายของหน้างานความเลอะเทอะ ของบริเวณพื้นที่ก็จะน้อยกว่านะครับ อันนี้จะให้มาดูตัว ตัวที่เก็บชิ้นงานนะครับ ตัวมอบเก็บชิ้นงาน ตามขอบของตัวฝ้านะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นพวกกาว พี วี ซี ติดนะครับ เป็นแบบฉากก็มีนะครับ อันนี้คือให้มีเลือกตามที่จะใช้งานได้เลย นะฮะ มีขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ